สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพิมก็มาอยู่กับ
แพรค่ะ
เพลงค่ะ
บองบอง
บุ้งบุ้ง
บุ้ง
เอ๊ะ
เดือดมากเลยอะ
น้อง
อัปเดต What's in our bag นะคะ จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูว่าช่วงนี้พวกเราพกไอเทมไหนบ้าง ตัวพิมอะพิมรู้สึกว่าช่วงนี้ไอเทมที่พิมมีอยู่ในกระเป๋าเยอะมากๆอะจะเป็นพวกแบบดูแลผิว ดูแลสุขภาพดูแลหน้านะคะ ยิ่งช่วงโควิดอะเราดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเนาะช่วงนี้พิมก็เลยคิดว่าในเนี้ยน่าจะมีพวกแบบเกี่ยวกับดูแลต่างๆ แล้วก็พวกเมคอัพอะน่าจะเยอะเฮ้ยถึงฤกษ์ดีมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วว่าเออช่วงนี้พวกเราพกอะไรในนี้บ้าง คือกระเป๋าพิมพ์แบบตุงมากอะอันนี้อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะ อันนี้จริงไหม
ของไอเพลงกระเป๋าไอเพลงคือใหญ่สุดแต่ดูไม่มีของแล้ว
จริงเหรอ บอกแพรกับเพลงว่าเดี๋ยวจะถ่ายคลิปเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้ว เริ่มจากใครก่อน เอาของเพลงก่อนละกันจะได้จบๆไป
ชอบใช้ไปทำงานค่ะ เพราะมันใหญ่ดี แต่ว่าเพลงไม่มีอะไรเลยจริงๆ
พิมชอบขโมยใบนี้ใช้มากเลย รู้สึกว่า
ที่พิมจิมก็ขโมยทุกใบอ่ะ
ใช่เพลงว่ามันดีนะ ตอนเพลงไปฝึกงานต่างประเทศเพลงเอาใบนี้ค่ะหนึ่งปีใช้ได้ถึกมาก อย่างแรกนะกระเป๋าตังค์อย่างสองนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะจบใน
มีเขามีกระเป๋า
จะจบในสามสิบวิไม่ได้นะช้าๆลิฟลิฟ
ลิปค่ะลิปลิปของ Chanel วาย เอส แอล อันนี้แฟนซื้ออันนี้พี่สาวซื้ออันนี้ซื้อเอง อันนี้ก็ Chanel ค่ะสวยมากเลย แฟนซื้อให้
นี่
อวด อวดว่า
ผ้าอนามัยค่ะ เอ้ยแล้วมีนี้ค่ะน้ำยาหยอดตานะคะ ชอบใช้พอชอบนอนหลับมันชื่นฉ่ำอะไรนี้ก็
hand cream
ครีมใช่เพราะมือเพลงแห้ง นี่แล้วเพลงก็พกนี่วิตามินซีเพราะมัน
อันนี้พิมเป็นคนแนะนำ
มัน เพราะมันกินง่ายแล้วที่พิมพ์ให้มาเพลงก็เลยกินได้
เออ อันนี้พิมเป็นคนให้มาเอง ให้ให้น้องไปลองนะคะ
มัน ดีนะ
เพราะว่า เขากินทุกอย่างที่ได้ฟรี
กินทุกอย่างที่มันง่ายๆอะนะคะแบบไม่ต้องทำอะไรมาก
ไอ้นี่เป็นพ็อปที่ดีนะเนี่ย
แล้วก็หน้ากากค่ะ หน้ากากน่าจะหลายวันแล้วแล้วก็กุญแจ หมดแล้วอะไม่
อ่ะ อันนี้ก็จบไปนะคะ ภายในหนึ่งนาที What's in my bag ของน้องเพลง ต่อมานะคะ
อ่ะ
เอาเป็นของน้องแพรบ้างละกัน
ใบที่ชอบใช้ก็คือใบนี้เพราะว่ามันทนแล้วมันก็
ใบนี้จะยังไม่เคยยืมเลย
กะจะยืมอยู่อาทิตย์เนี้ยไปงานแต่ง
แล้วก็รู้สึกว่ามันใช้แบบสมบุกสมบันได้
เขาไม่ให้
เดี๋ยวจะ
แต่ว่าดี
ไม่ เคยยืมเลย
ก็ของ
เขาไม่ตอบด้วย
อะไรนะ
ค่อย
ไม่เคยยืมเลย
ก็ของ
ไม่ไม่ให้ด้วย
เดี๋ยวเพลงแต่งชุดแล้วเหรอถามว่าเหมาะกับใบไหนที่สุดเพลง
ใบนี้เราไม่เห็นเหมาะเลย
มันใบไหนเหมาะ
ไม่ดี ของที่จะพกก็อะอย่างแรกก็คือมีกิฟต์กิฟต์ก็ประดับกระเป๋าสวยๆ
ของม้าเหรอ
เออที่จัดแบบ
ระเบียบ
จัดระเบียบในกระเป๋าอะไรเงี้ย
คลิปที่แล้วว่ามีคนทักมาถามเยอะมาก อยากได้ อยากได้ฟรีนะ
ว่าแบบ
อันนี้แม่พิมทำเอง
เอ้ยเออเพราะแบบแม่ว่างมากก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยแบบว่า
มันดีนะเพลงก็ยังใช้อยู่อีกใบ
ทำอันนี้ให้แล้วคือแบบสมมุติแบบจะเปลี่ยนใบใช่ปะก็คือแค่หยิบอันนี้ออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะที่ซับหน้ามาแป้งแป้งอินิทฟรีก็คือมีหลายตลับแล้ว
ซื้อด้วยนะ เฮ้ยแป้ง แป้งอันนี้จริงๆพิมก็พกเหมือนกัน
แล้วก็กุญแจรถ power bank นะคะแบบ ทาลี่พรีเซน
เฮ้ยทำไมมันน่ารัก
ใช่ มันอันเล็กซื้อเพราะว่าจะไปเที่ยว
ก็จะมีกระเป๋า
โฆษณาปะเนี่ย
ไม่ได้ขายนะแพงปะ
ก็ใบใบแค่เนี้ยพันเดียวมันใบแค่เนี้ย
จะบอกไม่แพงแต่ยังบอกว่าแพง
แพงนะ
มันใบแค่เนี้ยก็เลยต้องหาที่มันแบบว่าอันเล็กๆแล้วก็ลิปลิปพกสามแท่ง
เยอะมากมีสามปาก
อันนี้ลิปมัน
อันเนี้ยสวยอันนี้สวยเพลงชอบแย่งใส่
อันนี้ของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ว่าซื้อจากเกาหลีอ่ะ
เห็นว่ามันถูกก็เลยหยิบมาจากในโอลิฟยัง
น้ำหอมเออเผื่อไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็แบบต้อง
เป็นคนสวย
เออดูเป็นคนสวยค่ะตัวหอม
หมีหมีจะได้ยาวขึ้น
มา
อ๋อแล้วก็อันนี้นะคะคือแบบว่าติดแทบทุกกระเป๋าเลยแต่ว่าซื้อตัวเดียวก็คือ
ย้าย
ย้าย
ย้ายซื้อ จากดิสนีย์
Lucky Charm เนี่ย
ของแท้ไม่ใช่อะไรอยากโชว์
อ๋อ แล้วต่อกันที่กระเป๋าของน้องพิมพ์บ้างมันตุงมากคือปกติอะพิมพ์เป็นคนไม่ชอบปิดกระเป๋ากระเป๋าพิมพ์ก็เลยจะใส่ได้แบบเต็ม maximum
ทำไมเป็นคนไม่ชอบปิดกระเป๋า
มันจะได้ใส่แบบ maximum capacity เนี่ยถ้าปิดมันปิดไม่ลงไง
แล้วมันซื้อไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอ
ไม่น่าชอบกระเป๋าใบเล็กๆอันแรกเลยเป็นกระเป๋าตังค์ที่เยินมาก
โอ้แค่กระเป๋าตังค์ก็ตุงแล้วอ่ะ
อยากจะเทียบกระเป๋าตังค์เลย
อุ๊ย ใครยังพกเหรียญอยู่เนี่ย
<laughs> ใช่เราดูกระเป๋าตังค์เอง
<laughs> โอ้
ปี
โห บัตร ทุกคนดูบัตรนี่พกบัตรสองใบ
มันใช้จริงไง
บัตรประชาชนกับใบขับขี่
กระเป๋าตังค์คือใช้จริงจะเยินมากทุกคนเพราะพิมเป็นคนไม่ค่อยรักษาของเท่าไหร่อ่ะเอาที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับคลิปนี้เท่าไหร่
อาหารแมวเหรอ
มีอาหารแมวเออจริงๆมีอาหารหมาด้วยแต่อยู่ในรถเผื่อเจอไงน้องๆอยู่ข้างถนนใจบุญ
อ๋อ
ไอ้จิ้มจิ้มไม่เห็นป้อนบองแต่จิ้มไปป้อนป้อนหมาตัวอื่น
เดี๋ยวจะเอาอันนี้ยัดปากหมูเป็นพวกแบบ tester ที่พิมชอบได้มานะคะพิมก็จะพกเก็บเอาไว้เออเผื่อเจอข้างทางก็จะแวะให้จะมีอ่ามีกุญแจรถนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีอุปกรณ์เสริมสวยความงามอะไรเยอะมากๆนะคะอ๋ออ่าอ่าอ่านี้ก่อนเป็นแบบสเปรย์แอลกอฮอล์ทุกคนคือขวดมันสวย
อุ้ย นึกว่าน้ำหอม
ใช่มันจะเป็นขวดแบบเหมือนขวดน้ำหอมแต่ว่าพิมพ์ได้มาจากไอจีนึงเขาส่งมาให้พิมพ์นะจริงๆมันไม่ใช่สีนี้มันเป็นแบบแอลกอฮอล์สีใสธรรมดาแต่ว่าอันนี้เติมเข้าไปมันหมดไงแล้วแบบเหมือนหลอดอ่ะมันพกง่ายมากกระเป๋าพิมพ์ชอบใช้ใบเล็กๆใช่ปะอันนี้คือมันผอมแล้วมันยัดไปได้ทุกใบอ่ะพิมพ์ก็เลยเอามาเติมเพิ่มนะคะหวี อันนี้เพื่อนพิมพ์น่าจะทำเองมั้งแล้วเพื่อนพิมพ์ให้มาก็น่ารักดีแล้วมันก็พกง่าย
ดี ดีแล้วที่ให้ผมจิมสังกะตังมาก
ที่ทิมไปอยู่อเมริกาแบบปีหนึ่งจิ้มไม่หวีผมเลย
ไม่รู้ว่าชีวิตนี้ไม่รู้จักครีมนวดหรือเปล่า
หวีครั้งแรกในชีวิตตอนเป็นแอร์
ก็สมควรไม่งั้นน่าจะโดนไล่ออก
แล้วก็มีลูกอมชอบกินกับเบียร์ก็เลยพกเอาไว้เวลาไปกินเบียร์ลูกอมอร่อยมากเอาสิ่งนี้ก่อนนะคะคือพิมเป็นคน
ของเขาลดเนาะ
ติดลิปมันแล้วลิปมันในกระเป๋าพิมคือจะเยอะมากมีของคาเมกสองอันคือมันเป็นสองกลิ่นอ่ะอันเนี้ยด้านบนเพื่อนซื้อมาให้จากอเมริกามันจะเป็นกลิ่นพีชกับ mango หอมมาก
เราคือทาสามชั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่
ทาสามอย่าง
จะเลือกไงว่าแบบวันนี้อยากได้มะม่วงวันนี้อยากได้กลิ่นเชอร์รี่อันนี้เป็นกลิ่นเชอร์รี่อันนี้ซื้อจากที่ไทยมันดีมากคือยี่ห้อเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ไม่ใช่ยี่ห้อสิรุ่นนี้ด้วยรุ่นที่มันแบบเป็นหลอดบีบๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบปากเหมือนกินไก่ย่างมาแล้วก็มีอีกอันนึงอันนี้ลองซื้อมามันน่ารักอะก็เลยลองซื้อมาแต่คือมันเป็นแท่งอย่างนี้ไงแต่ไม่อยากให้ดูได้แล้วมันเยิน
อ๋อ
ไม่ได้มันเท่าอันเมื่อกี้นะคะ แล้วพิมก็จะมีพกลิปด้วย ลิปที่พิมใช้ช่วงนี้จะเป็นของมามอง หุย
มันสะอาดแปรงฟันทุกวัน
มันปากหอมกว่าเพลงอีก
มามองนะ เดี๋ยวพิมพ์แปะชื่อสีไว้ให้ คนถามเยอะมากว่าแบบชอบใช้ลิปของอะไร
เห็นจิมใช้มามองทุกช่วงเลย
เออ เห็นเจน
แต่พิมใช้คนละสีไง
อ๋อเข้มขึ้น
มันมีหลายสีถ้าอันนี้เข้ม
ปีถัดมาก็เข้มกว่าเดิมแล้วแก
เออเข้มขึ้นเรื่อยๆมันจะทาลิปมันแบบฉ่ำๆใช่ป่ะ แล้วก็แปะไปข้างในแล้วก็ปึ๊บี
เกาหล
อืม แล้วก็แบบ แล้วต่อมาที่พิมมีก็จะมียาแก้แพ้ยุง เออ แก้คัน คือเหมือนพิมแบบเป็นคนแพ้ยุงทุกคน แค่มันเกาะอย่างเงี้ย มันก็จะมีตุ่มขึ้นมาแล้ว แต่อันนี้ทาหลังจากที่มันมันขึ้นเป็นตุ่มแล้ว มันจะหายคันนะคะ ทุกคน อันนี้ดีมาก เฮ้ย อย่างสุดท้ายแล้ว อย่างสุดท้ายที่พิมมีเหมือนเพลงเลย
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก คือจริงๆอ่ะ มันมี เอ้ย มันมีซองเล็กปะที่เจ้ให้เพลงอ่ะ
แล้วทำไมจิมไม่ให้แพ้อะ
ก็จะผิวดีอยู่แล้ว
ผิวสวยอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวให้มีมีเยอะเลย ถ้าสมมติพิมพ์ใช้กระเป๋าที่ใบเล็กกว่านี้พิมพ์ก็จะพกแบบซองเล็กแบบนี้ แต่ว่าวันนี้พิมพ์รู้สึกว่ามันยัดลงพิมพ์ก็เลยพกเป็นขวดแบบนี้นะคะ
อ๋อ
อันนี้เขาเป็น Vida Vit C อ่ะ
เซเว่นก็มีขายปะ
ใช่ อันเนี้ยแบรนด์อะเขาส่งมาให้พิมพ์ทุกคน แต่ว่าพิมพ์อะลองกินจริงแล้วรู้สึกว่าเออมัน work นะคะ พิมพ์ก็เลยกินต่อมาแล้วก็เนี่ย
แต่อันนี้
ให้
เพลงก็กิน
ก็เห็นเห็นปลามาก็กินนะ
มันกินง่าย
ใช่ คือมันดัง ยี่ห้อนี้มันดัง อย่างทุกวันนี้คือกินวันละหนึ่งแคปซูลตอนเช้านะคะ พิมกินตั้งแต่ช่วงที่พิมเป็นโควิดอะแล้วรู้สึกว่าช่วงนั้นอะพิมแบบอยากจะเสริมภูมิต้านทานเยอะๆ แบบอยากให้สุขภาพแข็งแรงอะช่วงนั้นก็เลยจะกินวันละสองแคปซูล
ก็ว่าทำไมสวยขึ้นเปล่า
ใช่
ช่วยภูมิเหรอ
ทาลิปเยอะ
ช่วยทั้งภูมิทั้งผิว
ช่วยผิวดิ
ไม่ภูมิด้วยแบบภูมิต้านทาน
อ๋อ
วิตามินซีไงมันทำให้แข็งแรง อืม จะมาแนะนำละกันคือเขาอะเป็นวิตามินซีอะอะไรอ่ะ
โอ๊ย ก็ว่าทำไมเราผิวใสกว่าเจ๊แม่
เฮ้ย
โอ้ยกินบ่อยกินบ่อยช่วงนี้กินวิตซีบ่อยค่ะ
เฮ้ย บูลลี่ เขาเป็นวิตามินซีธรรมชาติสูงที่ร่างกายอ่ะจะดูดซึมแล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆนะคะ แบบปลอดภัยเลย ตามชื่อเลยนะคะ มันคือ Acerola Cherry and Camu Camu คือเขามีสารสกัดจาก Camu Camu มันเป็นแบบเหมือน superfood อะทุกคน เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีแบบสูงมากๆ มันจะช่วยเรื่องมีภูมิต้านทานด้วย แข็งแรงด้วย พวกแบบหวัดภูมิแพ้ มันก็จะช่วยทำให้เราไม่ป่วยช่วงโควิดอะพิมก็เลยกินแบบมีวินัยมากๆ แต่ทุกวันนี้คือพิมไม่ได้เป็นโควิดแล้วนะ แต่ว่าก็ยังกินอยู่ คนที่มีความเครียดพักผ่อนน้อยทำงานหนักเขาจะช่วยทำให้เออเราดูไม่โทรมแล้วก็ช่วยเสริมภูมิต้านทานเรา อีกอย่างหนึ่งที่พิมชอบมากๆ แล้วรู้สึกว่ามัน work คือเรื่องผิว มันเหมือนกินแล้วผิวมันสวยขึ้น มันแบบมีความกระจ่างใสอะมีความแบบเรียบเนียน เขามีสารสกัดจากมะเขือเทศแล้วก็ส้ม ผิวหมองคล้ำจุดด่างดำอะเขาจะช่วยมากๆเลย มันช่วยเรื่องสิวด้วยนะ อย่างช่วงที่ปกติเวลาพิมเมนมาสิวมันจะขึ้นเยอะ พอกินได้สักพักอะรู้สึกว่าเออมันทำให้สิวเราน้อยลง ถ้าใครที่เจอแบบแดดฝุ่นมลภาวะบ่อยๆอะแล้วรู้สึกว่าเออผิวเราเสียหน้าเราหมองคล้ำอะกินวิตามินซีก็จะช่วยมากๆ จริงๆวิตามินซีอะเขาจะชอบแนะนำให้กินคู่กับอาหารเสริมอื่นๆ เหมือนเวลาเรากินอาหารเสริมเขาจะบอกว่า
เฮ้ย กินวิตามินซีคู่ด้วย
มันจะ support กัน มีช่วงหนึ่งที่พิมกินคอลลาเจนทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าเออกินคอลลาเจนแล้วกินวิตามินซีคู่ด้วย มันจะทำให้ทำงานดีขึ้น หาซื้อได้ที่ Watsons เป็นกระปุกอย่างนี้นะ Watsons หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีทั้งหมด หกสิบ แคปซูลนะคะ ถ้าใครที่เอออยากพกอันเล็กหน่อยอ่ะ อันเนี้ยคือหาซื้อใช่หาซื้อเซเว่นได้เลย
เซเว่นน่ะมี
สี่สิบเก้า บาท สิบสี่ แคปซูลในนี้ เดี๋ยวยังไงพวกรายละเอียดต่างๆอ่ะพิมพ์ทิ้งเอาไว้ให้ด้านล่างนะคะ คือแบรนด์ส่งมาให้จริงๆ แต่ว่าเราลองกินจริงๆ
อืมเห็นจิมกินอะไรทุกวันเลย
กินพวกเนี้ยแหละคลิปเนี้ยเราก็จะมาอัปเดตของในกระเป๋าเราประมาณนี้
กินอะไร
พวกเรามีเมคอัพเยอะนะคะ
ตังไม่พกพกแต่ลิปสติก
<laughs> จบแล้ว
บายบาย
ยังก่อนไปนะคะพิมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะพิมฝากกด subscribe นิดนึงนะคะ ใครที่ชอบน้องแพรน้องเพลงอยากให้มาออกคลิปอีกนะคะ
นั่นนี่แหละ
คอมเมนต์ไว้ได้
นั่นนี่แหละ
อีบองอีบองด้วย
บองบองเหรอ
ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ เผื่อวันหลังจะได้แบบเชิญคุณคุณเขามาใหม่เนาะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบา
บายบาย
ย บ๊ายบาย